สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ดูข่าวเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมนะคะ ที่มีนักวิชาการหรือว่าอดีตเจ้าหน้าที่ที่ออกมาพูดคุยกันนั่นแหละค่ะเนาะก็คืออันนี้มายเลิฟเจมีความคิดเห็นแย้งบางอย่างเนาะที่บอกว่าวินวินกันต่างคนต่างขึ้นไปเที่ยว แล้วก็หารายได้ร่วมกันประมาณนั้นนะคะ ที่ฟังมาเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมนะคะ ที่ไทยจะเปิดโอกาสแบบนั้นเขาพูดเนาะอันนี้ความคิดของเราเนาะก็คือ ในเมื่อปราสาทตาเมือนธมเป็นของประเทศไทยทำไมต้องวินวิน ก็แทนที่จะเก็บค่าเข้าใช่ไหมคะทุกคน จากเขมรเคยขออนุญาตขึ้นมาเที่ยว ถ้ามายเลิฟเจจำไม่ผิดก็คือปี 2551 นะคะ ที่ขอให้ทางการเปิดให้เขมรสามารถขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมได้ ในปี 2551 นะคะ ถ้ามายเลิฟเจจำผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ คืออดีตเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งนะคะ นานมากแล้วนะคะ แล้วทหารไทยไม่ให้เข้าไม่ให้ขึ้นมาตรงปราสาทตาเมือนธมให้ถอยร่นกลับไปในที่เดิม เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตทางหน่วยงานรัฐที่อยากจะขึ้นมาเที่ยวในที่ปราสาทตาเมือนธมนั่นแหละค่ะ ทหารไทยเลยไม่ยอม ถ้าเข้ามาคือลุกล้ำอธิปไตยไทย ก็เลยผลักดันทหารของเขมรน่ะออกไปถอยออกไป จนกระทั่งทหารเขมรถอยร่นออกจากพื้นที่นะคะ คือขึ้นมาตรงปราสาทเมืองธมไม่ได้ เพราะทหารไม่ให้เข้านะคะ จนกระทั่งปี 2551 นั่นแหละ ไปขออนุญาตนะคะ ให้ทางการไทยนี่แหละค่ะ อนุญาตให้ขึ้นมาเที่ยว จนอนุญาตและตกลงให้ขึ้นมาเที่ยว มีข้อตกลงกันนั่นแหละว่า ห้ามมาแสดงสัญลักษณ์ ห้ามมาทำอะไร3 4ข้อ5ข้อเขาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ มันเป็นการที่ยืนยันว่าไทยอนุญาตให้เขมรขึ้นมาเที่ยว ที่ปราสาทตาเมือนธมนั่นแหละค่ะเขมรก็เลยสามารถขึ้นมาเที่ยวได้ พอขึ้นมาเที่ยวได้ แล้วไปปลุกระดมคนในชาติว่าจะเอาปราสาทตาเมือนธมไปเป็นของตัวเองเนี่ย อันนี้ไทยเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะ ไทยเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสื่อข่าวสื่อสารมวลชน อดีตทหาร อดีตตำรวจ อดีตข้าราชการต่างๆ หรือแม้แต่คนไทย ควรจะออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ปราสาทตาเมือนธมคือของประเทศไทยไม่ใช่ของเขมร ควรจะยืนยันอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่บอกมาวินวิน ต่างคนต่างขึ้นมาเที่ยว แล้ววินวินกันบริหารร่วมกัน เราเสียเปรียบล้วนๆ ในเมื่อปราสาทตาเมือนธมเป็นของเราทำไมเราไม่บริหารจัดการกันเอง คนในประเทศไม่สามารถที่จะจัดการบริหารให้คนมาท่องเที่ยวได้หรือถึงจะเอาเขมรมาร่วมบริหารไปด้วย นะคะ ในนักข่าวที่พูดนะมายเลิฟเจไม่เห็นด้วยนะคะ ไทยเราควรจะยืนยันอย่างแน่นแน่นนั่นแหละว่าเป็นของประเทศไทย คนไทยสามารถบริหาร จัดการกันเองได้ แล้วฝั่งเขมรจะขึ้นมาเที่ยวต้องเก็บบัตรค่ะ ให้จ่ายเงินค่าเข้าท่องเที่ยว ไม่ใช่ให้ฟรีเหมือนปัจจุบันนี้ พอฟรีแล้วมีปัญหาเนี่ย อนาคตมันจะเสียไปเหมือนไอ้เขาพระวิหารไหมล่ะ ขึ้นมาเที่ยวได้ ไปไปมามานะคะ นั่นกลายเป็นของเขานะคะ จากการปักธงนั่นแหละ ทุกคนก็คงรู้ประวัติศาสตร์แล้วแหละ พูดกันเยอะแยะแล้วเนาะข่าวก็ออกมาให้เห็นกันเยอะแยะแล้ว นั่นแหละค่ะ คือ เสี่ยงที่ไทยจะเสียดินแดนในอนาคต ถ้าจะบอกว่า win-win น่ะมันไม่ win หรอกค่ะ ไทยเราเสียเปรียบล้วนๆ เพราะนั่นมันคืออธิปไตยของประเทศไทยคือแผ่นดินไทยคนไทยทุกคนรวมถึง ทุกหน่วยงานนั่นแหละ ควรจะยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือ อธิปไตยแผ่นดินของประเทศไทย ห่างไปจากนั้นมันเป็นเขตแดนที่ยังไม่ปักปันกันก็ว่ากันไปค่ะ ตามกฎหมาย แต่ตรงนั้นมันเป็นที่ของไทยมาตั้งแต่นมนานแล้วนะคะ มันก็ควรจะเป็นของคนไทย คนไทยควรจะบริหารตรงนั้นด้วยตัวเอง ไม่ใช่มาวินวินกับใคร อันนี้ มายเลิฟเจ เลยไม่เห็นด้วยนะคะ ในสิ่งนั้นที่จะบอกว่าวินวินก็ได้ ให้ต่างคนต่าง ช่วยกันบริหารว่างั้นเถอะเนาะ ทั้งที่ การเข้าชมเนี่ยมันก็เป็น ขึ้นลงเนี่ยมันเป็นของทางฝั่งไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะทางเขมรเขาก็ขึ้นมาตามเทือกเขานั่นแหละค่ะ ตามที่เราเห็นนั่นแหละ เวลาเขาขึ้นมาเขาก็จะเดินขึ้นมายังไง เราคนไทยจะมองเห็นเนาะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คนไทยเราไม่ควรจะยอมรับว่าให้มาวินวินกันหรือบริหารร่วมกันหรือถอยห่างลงไปเท่ากับตัวเองสละอธิปไตยของตัวเองเหมือนที่ นะคะรัฐมนตรีกลาโหมพูดนั่นแหละว่า ให้ต่างคนต่างถอยลงมาจากปราสาทตาเมืองธมไม่ต้องขึ้นไปมีประเด็น เพราะเดี๋ยวมีปัญหากัน เดี๋ยวเกิดการสู้รบกัน อันนี้ไม่ได้ เราไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า ไทยเรา ทหารไทยเราน่ะประจำการอยู่ตรงนั้นมานมนานไม่รู้กี่รุ่นสมัยของรัฐบาลนะคะ เราก็ควรจะอยู่ที่เดิมนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ปกป้องอธิปไตย มายเลิฟเจให้กำลังใจทหารทุกท่านนะคะ ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะคะ อย่าไปทำผิดกฎหมาย อย่าไปหลับหูหลับตาข้างหนึ่ง เห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องควรจะชัดเจนประชาชนนะคะ เข้าข้าง ยืนฝั่งทหารอยู่แล้วเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไปมีผลประโยชน์ร่วมอะไรต่างๆนานา มันมีหลักฐานออกมาเนี่ย คนไทยเขาไม่ยอมรับ ในอนาคตข้างหน้า มันจะต้องไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยว่า ทหารเราเข้าไปร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันเหมือนที่มีข่าวทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะไปพัวพันเกี่ยวกับลูกอมต่างๆ แล้วผลสุดท้ายเป็นไง อันนั้นไทยเราต้องไม่มีอย่างนั้นในอนาคตข้างหน้า ซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้ เมื่อเราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ที่เราทำนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมันเยอะนะคะ มันถึงมือคนทุกคนทั่วโลกใบนี้ ถ้าเราทุจริตหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน วันนี้คนที่เห็นคนที่รู้ร่วมกัน อาจจะยังมีผลประโยชน์ร่วมกันก็จะมาไม่เปิดเผยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขัดแย้งกันนั่นแหละค่ะ ความลับมันไม่มีในโลก มันจะเปิดออกมาให้ทุกคนในโลกใบนี้เห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็ฝากทหารหาญทุกท่านเนาะรักษาอธิปไตยซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ ต่อผู้อื่นด้วย มันจะนำมาซึ่งความนะคะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้กับตัวเอง และก็ประชาชนจะปกป้องนะคะ ให้กำลังใจทหารทุกท่านที่ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตนั่นแหละค่ะ อันนี้ มายเลิฟ เจ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในที่ตรงนั้น หรือตามตะเข็บชายแดนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนั่นแหละค่ะ ก็คือปกปักอธิปไตยแผ่นดินไทยให้ลูกหลานเราได้อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยในอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าจะเป็นการเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ